แต่ว่าเราอย่าแตกตื่นไปครับผมนะ ถึงแม้ว่าต้องเจอรถถัง มันก็ต้องมีทางรับมือสินะ <laughs> ใช้อะไรรับมือรถถังดีอะรอบที่แล้วที่ผมเคยลองรถถังนี่ผมเอาตัวใหญ่ๆมาชนะได้ใช่ไหม ผมว่าแมมมอสก็พอมั้ง ไม่รู้ดิ มีความรู้สึกว่าแมมมอสอาจจะเหยียบรถถังให้แตกได้ผมเนี่ย ถ้าเราเข้าระยะประชิดกับรถถังได้พวกตัวถึกๆน่าจะเอาอยู่ปะผมไม่แน่ใจ ผมจะเอาแมมมอสกับอ่า healer มา โอ้ยแมมมอส Matrix หลบกระสุนรถถังอย่าง epic ครับผมนะ โอเค ก่อนอื่นจัดการในพวกตัวที่อยู่ข้างล่างก่อน ผมแม่งยิงแมมมอสหน้าหันเลยผมเนี่ย แต่ว่ารถถังมันไวไงมันเดินไปเดินมาไวมาก แมมมอสกระทืบมันกระทืบรถถัง come on เหยียบมันเหยียบเหยียบมันเหยียบเหยียบเหยียบมันตีโอ้โหโดนมันแกว่งกอด แจเกียด <laughs> แมมมอสเหยียบไม่ไหวเราใช้ตัวรับไม่ได้ใช่ไหมผมเพิ่งจะเห็นในแคมเปญธรรมดามันห้ามใช้ตัวรับโกงๆรถถังมันก็ต้องมีจุดอ่อนบ้างอะแหละ ดาวินชีแท้งบวกไหมผมว่าดาวินชีแท้งนี้น่าจะปลอบไปเลยเมื่อเจอรถถัง <laughs> จากตัวที่โคตรถึกตัวแท้งผมว่าน่าจะปลอบไปเลยแล้วจะทำยังไงดี ผมไม่รู้ด้วยว่ารถถังนี่มันถึกมากน้อยแค่ไหน รีบป๋ารีบป๋ารีบป๋าเดี๋ยวมาทูดไม่น่าถึกมั้งอ่าตัวอะไรวะอืมที่มันจะเป็นไปได้ ถ้าคิดไม่ออกก็บอก The King อ่ะเชื่อไหมผมว่า The King ก็น่าจะชนะได้ <laughs> เอาตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุด ตัวไหนในเกมนอกจากตัวละครลับที่พลังโจมตีค่อนข้างจะสูงแบบขั้นโกง ก็มีแต่ The King ป่ะวะ <laughs> เท่าที่คิดได้ก็มีแต่ The King เนาะ The King ไม่อยากจะใช้นะ แต่ว่าเฮ้อแล้วก็ healer ตัวหนึ่งโก ถ้า The King ฟันรถถังแตกได้ด้วยก็ไม่ต้องพูดกันแล้วผมนะ <laughs> ฟันมาเลย The King ฟันรถถังแตก อื้ออื้ออื้อเวียงทำไมอ่ะฟันมัน The King ฟันรถถังให้แตกย่าดูแม่งบดขยี้ไปมาแล้วถังโคตรโกง ฟันมัน The King ฟันรถถังให้แตก เออไหนมันก็โกงแล้วโกงให้สุดสิวะโกงมันโอ้ฟันรถถังให้แตกฟันรถถังให้แตกนะโอ้โห The King ฟันรถถังเอาแล้วไง The King ฟันรถถังให้แตกไม่ได้ผมเนี่ยพวกนี้เป็นพวกธงมันจะบุกมาไวผมว่าผมพอจะนึกอะไรออกแหละ เราใช้ Halfling อยู่ข้างหน้าผมนะ เพื่อให้พวกนี้สนใจแต่ Halfling รถถังเป็นตัวที่น่าจะมาเร็วที่สุด จากนั้นทัพหลังเราก็จะ เป็นทัพจริง ก็คือกองทัพมาสเกโตเทียล่ะ อย่างนี้เหรอ รถถังจะวิ่งมาก่อน เมื่อเข้าระยะ Musketeer นะยิงรถถังได้พร้อมกัน go นั่นแหละ ถังจะวิ่งมาก่อนแล้วก็ระเบิดตู้มก่อน โอเค รถถังพอธงหมดแล้วรถถังวิ่งมา Musketeer พร้อม ยิงพร้อมกัน ยิงใช่ไหมแตกก็ โอ้ยยังไม่ทะลุอีกแล้ววะ ยิงมาเยอะขนาดนั้นรถถังยังไม่สะกิดเลย เนอะทำไงวะเนี่ยกู อ่า ยิงมันดิ Come on เอาแล้วไง แล้วมันก็มีตัวอื่นด้วยนะ คือมีแค่รถถังอันเดียวตูก็รับมือไม่ได้แล้วมันมีตัวอื่นด้วย อ้าย Musketeer จ่อไม่เข้าวะ ทำยังไงดีเนี่ย บอกตามตรงผมก็งงเหมือนกัน จะใช้ประโยชน์จากไอ้ถังระเบิดที่ให้ระเบิดใส่รถถังแล้ว ถังระเบิดมันจะ damage เยอะอย่างนั้นผมไม่คิดว่าถังระเบิดมันจะ damage เยอะ มั้งไม่แน่ใจ อาจจะเยอะก็ได้ อืม ลองดาวินชีแท้งแล้วกันผมไม่นึกว่ามันจะสู้ได้หรอกแต่ว่าเอามาลองไม่เสียหลาย ดาวินชี Musketeer แล้วก็ Fencer Fencer อยู่ด้านหน้า Musketeer อยู่ด้านหลังพร้อมดาวินชีแท้ง ลองดู go ดาวินชีแท้งเคลื่อนไหวช้าอยู่ Fencer โดนยิงทีเดียวร่วงมาเลย ยิงมัน ยิงโอ้ยโอ้โหรถถังแม่งยิงดาวินชีแทงก็แทงรับมูสัตว์กระสุนปืนรัวๆแต่ดูแล้วมันไม่ตะโถโอ้รถถังระเบิดดาวินชีแทง ชนะรถถังได้เหรอ โอ้ ผมไม่นึกว่าดาวินชีแทงมันจะรับมือรถถังได้ขนาดนี้นะผมนึกว่าจะโดนรถถังยิงทีเดียวตู้มแตกมันถึกกว่าที่คิดเว้ย เออรับมือรถถังรุ่นใหม่ต้องใช้รถถังรุ่นเก่าผมนะรถถังแห่งดาวินชีโอเค สุดยอด โน รอบนี้แม่งมากี่คันโอ้นี่มันอะไร The War สงครามกูเข้าใจแต่แบบมึงมีแต่รถถังอย่างนี้ก็ได้เหรอ เช่นเคยนะผมจะเอา Panther มาเป็นตัวล่อแต่ว่าดาวินชีแทง มันแทงสมัยใหม่มาเราด่าโหแล้วผมได้แค่สะมันฮะ สองสี่หกมันได้หกอัน แต่ผมซื้อดาวิชีแทงผม ได้แค่สามอันเองเหรอ Are you fucking kidding me แต่ไม่เป็นไรจะมี The King เป็นตัวล่อแล้วก็พวกตัวถึกๆทั้งหลาย จะว่าไป healer ด้านหลังของพวกนี้ด้วยก็จะดี ก็ แม่งรถถังหกอันคืออะไรวะ ดาวิชีแทงกูจะไหวเหรอ เล่นมัน เอออืมโอ้โห แตกทีละอันเลยแม่งเอ้ย What the fuck how ได้ยังไง ได้ยังไง กูจะสู้ได้ยังไงดอ ดาวินชีแทงแล้วก็ healer ทั้งสนามไหม ตัวเดียวแต่แบบเออ ลองแบบนี้ไหม สายใหม่ผมนะ meta ดาวินชีแทงตัวเดียว แต่ว่า healer ทั้งสนาม <laughs> มันสู้ไม่ได้หรอก ผมแค่อยากจะลองเฉยๆมา อืม ก็ ฮิวเข้าไป อืมลูกมันฮิวเข้าไปฮิวเข้าไปยิงเข้าไปอืมเนาะ เออ ทำไงวะ <laughs> แล้วก็ขออีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะลองผมนะ ออมัสเคเทีย ดูดิ มันจะระเบิดไหม ก็ ยิงแม่ง โอ้ยิงดิ ยิง มึงยิงดิ ดูดูดูไม่ระเบิดเลย ไม่สะทกสะท้านสะเทือนดา ไม่รู้แล้วผมนะ รถถังตั้งหกคันแล้วไม่ให้กูใช้ตัวรับหรือตัวพิเศษอะไรเลย อ่า what the fuck ออคิง ออคิง มารถถังหกตัวเจอคิงกี่ตัวเนี่ย คิงสิบตัว let's go โอ้ เดี๋ยวนะ รถถังยิงทีเดียวคิงตายเหรอวะ เฮ้ย แต่คิงจัดการรถถังได้อยู่นะ ตัวหนึ่งไปแล้ว สู้ๆคิงสู้ๆโอ้โห มันยิงทีเดียวคิงตายเหรอวะ เอาหาแล้วไง เล่นง่ายก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ อืม ออ Scarecrow ไหม Scarecrow อยู่ด้านหลัง ไม่ค้างคาวมันไม่ได้แรงอย่างนั้นน่ะผมว่าไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมจะลองดูขำๆกันแล้วกัน <laughs> ดาวินชีแทง แล้วก็ Scarecrow อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวมันไม่ระยะไม่ถึงอีก เคเฮเบเลอร์ก็ เร็วเร็วแตกไปแล้วอย่างไว ปาสิอื เป็นไง กัดระเบิดไปตัวหนึ่งแต่แค่นั้น Holy shit how how the fuck step เดิมก็ไม่น่าได้นะ <laughs> step เดิม step ซุดบนหลังคาผมนะ ผมว่าไม่น่าได้น่าจะโดนสอยร่วงมากกว่า หรือว่าจะไปยืนอยู่บนหัวไอ้นี่เลย ตัวอะไรยิงแรงมั่ง พล quick draw ไม่ได้เดดโดไดอา ซุดมา ซุดยืนบนหัวนี่ <laughs> นอกนั้น อ่า ดาคิง ดาคิง ดาคิงถึกสุดใช่ไหมดาคิงไปหลบอยู่ด้านใน healer อยู่ข้างหลัง โอเค โอเค let's go stop ควบคุม let's go ยืนบนหัวเนี่ย สูงพอที่จะหลบได้ไหมต้องลองดู มา อย่าล่วงดิ เฮ้ย มึงล่วง มึงล่วงหรือไอ้ดอกูตาย แต่ว่ารู้สึกว่ารถถังไม่ใส่ใจเลย ซุดมันจะตีเข้าบอกว่าเออประเด็น ตัวจะใช้ combo ซุดลืมไปเลยมันจะตีเข้าเลย God damn it ยิงไม่ได้รถถังแม่งอืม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  come on อืม come on อืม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 มันจะตายไหมเนี่ยเฮ้ยอืมเฮ้อเฮ้อเอ้ยเฮ้อเอ้ย The King มาแล้วสวย ช่วยด้วยช่วยด้วยระหว่างที่ The King กำลังเล่นนี้เราก็จะอืมเออเออ เออล่ะ เอยอะเออล่ะ เอยอะเออล่ะไม่ไงยิงไปตั้งนานยังไม่ลดเลย แต่ว่าโหถ้ามันเออรถถังมันเข้ามาในพื้นที่แคบไม่ได้ป่ะ ผมเริ่มจะรู้ถึงจุดอ่อนรถถังแล้วคือมันไม่สามารถเข้าไปในช่องแคบได้ ดังนั้นถ้าเกิดเราตั้งทัพไว้ในป่าหรืออะไรแคบๆเงี้ยดูดิมันก็เกยตื้นแบบเนี้ย ก็เดี๋ยวเมตร ตายที่เดี๋ยววะเฮ้ยซุดตีเข้าบ้างไหมเนี่ยเอาอืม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 แต่รถถังตายหมดแล้วเหรออ่ะอ่ะอ่ะ มันไม่ทำอะไรเหรอจะว่าไปงั้นผมเปลี่ยนตัวไปอ่า The King ไม่ไม่ใช่นี่อ่าเราเปลี่ยนเป็น The King แล้วให้ The King ฟันน่าจะได้ง่ายมากกว่า The King ตีเนียนอยู่ตรงนี้ผมนะออกมาก่อนออกมาก่อน แต่ถ้าออกมาแล้วมันจะไปออกตามไหมเนี่ย เออเดี๋ยวถ้าเกิดอยู่ในซอกหลืบรถถังมันจะงง ออกมาสิเฮ้ย God damn it อ่า โอเค แล้วมันก็จะเลื่อนตามตรงมาไหมเนี่ยเลื่อนตามตรงมานี่โอ้ย ยายเออฟันอืม อืม เออ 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 The King ทุบแม่งอู้ระเบิดใส่หน้าเบสเป็นไงล่ะ The King ทุบรถถังแตก The King แม่งโคตรโหดนี่ เฮ้อ อียา ยาจ้าฟัน ด่าฟันรถถังแตกมึงอย่าเออ เออ โอ้ย ล่ะเย้ The King เป็นโคตรโหดนะผมนะ เฮ้ยหมดแล้วนี่อะไรวะเนี่ยเอออันนี้นี่ตายยังเนี่ยเดี๋ยวเอ้ยโทษโทษโทษนี่มันไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่แพ้ไปยัง แพ้ไปแล้วมั้งโอเคงั้นเรามาฟันไอ้นี่ต่อผมนะ <laughs> เฮ้ยไอ้เอ้ยอย่าไปขวางทางสุดหลบมาทางนี้ก่อนโอเค ไอ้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  ไอ้ ไอ้โอ้ let's go ฮู้ สุดนำไปมันเหลือตัวตรงไหนมั่ง ตัวที่เหลืออยู่ไหน ไอตัวนี้เหรอวายตกลงไปใต้ดินขยับไม่ได้ดิเองใช่ป่ะเอ้าไม่อันนี้ตัวที่ระเบิดไปแล้ว ตัวที่เหลืออยู่ไหนไง สุดนำไปดิโอ้อยู่นู่นโอเค เหมือนรถถังมันติดบั๊กอะไรสักอย่างของผมนะทำให้ตัวมันติดตามฐาน ตัวไม่แคร์ผมนะมันติดก็เรื่องของมันเราจะไปฆ่ามันแล้วเฮ้ยดูสุดเดินนำเย่ คิงแม่งไล่ฟาดรถถังครับผมนะผมบอกแล้วมันโกง ไม่ nerf ตูก็ใช้เอาเด็ <laughs> เอ็งไม่ nerf ใช่ไหมงั้นกูใช้เลยผมนะเจอดวลรถถังด้วย The King เฮ้ย โคตรโหดเว้ยย่าโอล่ะเอโต แอ จ้าไอ ล่ะตบเข้าไป เฮ้ เด้ดาบทุบเหล็กระเบิดครับผมนะ The King แม่งโกงจริง please nerf <laughs> เย้ ต่อไปโอ้โหเจอต่ออีกต่อ battle แล้วให้กูห้าพัน บิชให้ตูห้าพันผมพอจะเข้าใจแล้วว่าจะทำยังไง ตอนแรกถังระเบิดใช่ไหมเราใช้ Berserker กระโดดเข้าไปในนั้นแล้วให้ถังระเบิดย้อนกลับไประเบิดตัวมัน genius ครับผมนะปัญหาคือแล้วไงต่อ <laughs> ทอนี่มันตีระยะไกลได้เราต้องเอานักฆ่า assassin มาลอบยิงมัน เย็บ ผมจะตั้ง Musketeer แล้วก็มีคนหนึ่งคือ Dead Eye Ready Dead Eye จะเป็นพลลอบยิงครับผมนะลอบยิงทอ หลบอยู่ตรงนี้ อ่าแล้วจะมีตัวแท้งไหมตัวแท้งเป็น The King สักตัวนึงก็ได้ Musketeer ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นให้ The King tank ตัวหนึ่ง โอเค แล้วก็ squad สองสามตัวโอเค แล้วก็อ่าเพนตา ใช้ครบครับผมนะเงินโอเคแล้วก็เฮ้ยปุ๊บ หยุดก่อนนั้นก็ปุ๊บหน้าที่เราคือลอบสังหารต่อโหแม่งมองหายากว่ะ ระเบิดใช้ไปใช่ไหมโหข้างหน้าไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่เลย ลอบสังหารต่อ อืมไกลไปปะ ผลรอบยิงเฮ้ยไปกี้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 อย่าอย่าเพิ่งไปกี้นะแอบยิง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกี้ใจเย็นไปนะไปกี้นะไปกี้มันเดินช้าอยู่ปะต่ออยู่ไหนนั่นไงต่อ อืม เคล เฮ้ยด้านข้างนี่อืมโอ้ยปากเอ้ยอยู่ไกลไปรอบยิงไม่ได้ ถ้างั้นอ่า เราต้องฆ่าต่อให้ได้อย่างไวอ่ะผมใช้เดดอายเล็งสังหารต่อ เดดอายมันยิงไม่ได้แรงขนาดนั้นป่ะไม่แน่ใจเหมือนกัน มา อยู่ไหนต่อไอ้นั่นระเบิดยิงแม่งก่อนเออสวย ไหนหาต่อให้เจอ แล้วยิงมัน คนรอบสังหารต่อ คิงอย่าบังโอ้โหปิวมานี่ อืม เรายิงมันเข้าเปล่าวะรู้สึกอาจจะยิงไม่เข้าก็ได้เนี่ยดออุล่วงสวยรอบสังหารต่อได้แล้วเดดอายผมนะมือ sniper ในตำนานรอบสังหารต่อได้โอเค ตอนนี้เราก็จะทิ้งระยะผมนะแล้วค่อยยิงทีละตัว ความสามารถตอนนี้สามารถฆ่าได้ทีละตัว อืม ถอยมาก่อนเพราะเพื่อนเราจะโดนฆ่าหมดนะเราต้องฆ่าเรียงตัวให้ได้เชดทันปะวะ กระสุนทะลุไหมเนี่ยทะลุอยู่โอเค ให้มันเดินมาเป็นทางตรงเชด ฟัก เอ้ยเวเดยดูสาขาต่อได้อย่านะเว้ยทะลุ บูมโน่ เฮ้ยอ่า มันเป็นไปได้ท่านเราแค่ต้อง เดได อยู่ตรงนี้แล้วยิงถึงป่าวะลองดูดิ <laughs> พึบค่ะ เราต้องลอบสังหารต่อให้ได้ ปุ่ม ตรงนี้ยิงถึงไหมยังถึงอยู่เหรอ อ้าวพวกนี้มาทำไมวะเนี่ยยิงแม่งเออ ต่อเหลือไว้ก็ได้นะผมรู้สึกว่าเดดไอผมน่าจะฆ่าได้ ถ้ามันจะรอดอยู่ตอนสุดท้ายก็ปล่อยมันมาแต่ตอนนี้จัดการคนที่เข้ามาก่อน พอจัดการคนที่เข้ามาหมดแล้วค่อยเล็งต่อต่อยังอยู่ไหม ต่อยังอยู่โอเคฮึบ เล็งต่อ บูม ไกลไปเหรอนี่น่าจะไกลไปแล้วเฮ้ยไปจากไหนเนี่ยเฮ้ยตกใจหมดแฮ อีเนี่ย ผมไม่จะเหลือเยอะมากเลยเนี่ย ชิบหาย เอามึงยิงไปไหนเนี่ย เดได้เลยดิ ปุ่มโอเค อืมเดี๋ยวแต่ต่อต่อ ผมน่าจะโดนไปกี้เล่นว่ะมึงยิงไปไหนเนี่ย ยิงยิงต่อ God damn it มันต้องอยู่ในที่ที่จะยิงถึงตอแต่ไม่โดนไปกี้เล็ง มันหายากอยู่นะ จุดดีๆ รู้อะไรไหม ตัวอยู่ด้านหน้าเลย งั้นก็ฮึบ เล็งฆ่าตอให้ได้ก่อน What the fuck กูโดนอะไรเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ กูโดนอะไรเมื่อกี้ ว่าว่า what เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ ว่า what the อ๋อโดนตอ โดนตอ ผมรู้แล้ว อยู่หน้าไปแม่งโดนตอระเบิด ตอแม่งระเบิดไกลอย่างนั้นเลยเหรอวะ เค เปิดมามันระเบิดก่อนเลยผมเนี่ย อยู่ไหน ตออยู่ไหน เจอแล้ว บูม อืม เล็งตอ ตอตายยัง ยังยังอยู่ เฮ้ย บูม แน่ ไอ้นี่ เก่งนักเหรอ เจอนักฆ่าในตำนานสวย ได้แล้ว ทีนี้จัดการไปกี้เลี้ยงตัว ตอนนี้รีบเพนเลยผมเนี่ย ถอยรอแล้ว พอไปกี้จะมาเล่นเรา มันเคเทียได้รับมือไม่หมด ยิงไปด้วย ถอยไปด้วย ถอยไปสุด พอตอนท้ายมันจะมาเล่นเรา มาแล้ว มันจะมาแล้ว มันมาแล้ว เคทันไหมวะเนี่ย เยอะเกินป่าวะ เออ เร็ว เด้อ no เวยเอ้ยทำไมยาย ด้า ด้าเออ จัดการต่อได้แต่แม่งก็อ่า เอางี้แล้วกัน ผมลดจำนวน Musketeer ออก เราจะเอาคิงสองตัว เพื่อเน้นการแทงสูงสุดครับผมนะ เพื่อถ่วงเวลาให้เดดอายยิงได้นานขึ้น ให้นานที่สุดที่ทำได้ เฮ้ย มาใหม่ สอยแม่งล่วงก่อนเลย ก่อนที่ระเบิดโดนตัวเรา จากนั้นก็เล่น เล็งทอให้โดน ไม่ริ้วล้อเป็นขวาง มา โอเค บูม สวย มา มาทำไมเฮ้ย มึงยิงไปไหนเนี่ย แขนมึงอะไรเนี่ย เอาเอาเอา ตัวกูงง ตัวกูยิงไปไหนเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ยเวรกรรม ยิงนี่ เออ บุ้ง เออ ล่วง ผมอยากจะเล็งให้เจอทอแต่แรกว่ะ แต่ อืม ศัตรูแม่งบัง โดนใช่ไหม โอเค ต้องเอาทอได้แต่แรก เล็งทอ เล็งให้โดนทอ อืม พวกสมุนนี่มันชอบมาบัง เล็งให้โดนทอสิว่า อืม ฟัก อย่า อย่าฆ่าคิงกูดอ เอาคิงมาสองตัว ทำไมมึงตายไว โอเค ผมว่าเดดไอน่าจะช้าไปแล้ว ผมจะเปลี่ยนดักเดดไอเป็นควิกดรอ แล้วก็ยิงจากระยะใกล้แม่มเลยไหม เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ตัวนี้ เอาเอา นี่ควิกดรอ โอเค ทำไรเฮ้ย โอ้ย เวลายิงตัวก็ถอยที มา เออ ยิงระยะห่างเหมือนมันมีสายฟ้าไว้กันตีระยะไกลเลยผมคิดไปเอง ยิงเข้าไป คิงอย่าขวาง quick draw เนี่ยเหมือนมันกันได้ชอบคน เออเนี่ย what the fuck เออตายจบแต่ว่ามันมากันเยอะมา บัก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  เฮ้ยอึบหลบถอยมาดอ ฮู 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 คำตอบคือ quick draw ผมนะเย่ ล้มเทพเจ้าแห่งตอได้ The End จุดจบมาถึงแล้วผมนะจุดจบของการเจอกับ Legacy ให้ตังมาหมื่นหนึ่ง ตอนนี้โอ้โหแล้วแล้วนี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ นี่นี่มันได้ไงอ่ะ Legacy ใช้ใช้ทำไมอ่ะ <laughs> ใช้ใช้ใช้ดาวิชีแทงได้ไงวะ Legacy ฮะ <laughs> God damn it เราก็จะใช้ step เดิมที่มันได้ผลมาตลอดชั่วกาลนานผมนะ step หอบ ขึ้นไป อยู่บนข้างบนผมจะใช้ดาคิง อ่าไปซุ่มอยู่ในป่า ดาคิงในป่า นะ แล้วก็เอ้ย The King and Suit ดิซูดจะกำหอกขึ้นไปข้างบน ถ้าไม่มีตัวอะไรที่มันมาสอยเราได้นะ step ที่ทำให้ผมเอาตัวรอดมาถึงตอนนี้ได้ เมื่อมันไม่เสียเราก็ใช้ต่อไปผมเนี่ย <laughs> step มันดีมันใช้ได้แล้วก็ใช้ต่อจะเลิกใช้ทำไมโอเคฮึบปั๊บโอเค ล่วงทำไมเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ผมว่าตรงนี้มันยืนไม่ค่อยดี คืออย่างแย่ถ้าเกิดว่าสีแดงนี้ไปอยู่ตรงข้างบนนี้นะกูจะขึ้นหอกขึ้นไปบนหลังคาเลยปัญหาคือสีแดงมันดันไม่อยู่ตรงนั้นด้วย อย่างเซ็งฮึบ ฮึบโอเคยืนเฉย แม่งก็จะล่วงตลอดเลยเฮ้ยเฮ้ย ทำลายแวมไพร์ยิงแม่ง โอ้รถถังมาแล้วอย่างไว บ้ามันมาเยอะมากโอ้ชิตมันมีปืนด้วยเหรอ อย่า step หลบอยู่ด้านในมันทำอะไรตูไม่ได้แม่งจะมาระเบิดอ้า ปัญหาคือมันทำอะไรตูไม่ได้ตูก็เข้าไปตีแม่งไม่ได้เหมือนกันโอเคเอามาก่อนซุดเป็นตัวล่อไปผมจะเล่นเป็นคิงตัวหนึ่งโอ้ เอาทุบแม่งมาดิมาดิทุบแม่งเวน มาไหมนะอ้า ตายครับผมนะ The King ยังรอดอยู่ รถถังแตกไปแล้ว มาพวกนี้ติดอยู่โอกาสตัวยังมีมันมีทอเหลืออีกเหรอโอ้โหโอเค โอ้ shit โอ้ ทำไงวะ <laughs>